วันนี้ผมอยู่กับอีกสถานที่หนึ่งนะฮะนี่ไม่ใช่เขื่อนสิรินธรนะฮะสถานที่แห่งนี้ก็คือห้วยถ้ำแข้นะที่ที่ผมชอบมานั่งเล่นฮะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเชียบนะแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลย แล้วก็ธรรมชาติมีน้ำให้เล่น ช่วงนี้น้ำมันขึ้นไม่สามารถที่จะไปยังเกาะด้านหลังตรงนู้นได้นะเดี๋ยวต้องรอให้น้ำมันลงสักพักหนึ่งรถถึงจะขี่ไปได้นะเดี๋ยวผมจะไปแคมป์สักคืนหนึ่งอากาศยามเที่ยงๆนะครับนี่พระอาทิตย์แดดเจิดจ้าตอนนี้ไม่มีร่มไม้นะครับที่ผม นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือกลางแดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะก็อาศัยนี่นะฮะ ออนนิ่งข้างรถ 2.5 คูณ 2.5 นะฮะกางออกมานะครับก็พอได้นั่งหลบแดดค่อนข้างที่จะไม่ร้อนนะเย็นสบายดีนะครับออนนิ่งรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างที่จะกรองแสงได้ดีพอสมควรนะครับวันนี้ผมมาทำอะไรที่นี่นะฮะวันนี้ผมมา พาทุกคนนะมารับประทานอาหารมื้อเที่ยงๆกันนะ พูดไปแล้วทุกคนคงจะหิวแล้วนะฮะตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลยนะก็นั่ง ชิลๆกินส้มตำท่ามกลางบรรยากาศแบบแคมปิ้งสไตล์ของเราเองนะครับเดี๋ยวเรามา ตัดเตรียมอุปกรณ์ในการกินส้มตำวันนี้จะตำส้มตำแบบไหนแล้วก็จะสุดยอดขนาดไหนนะอยากกินส้มตำเผ็ดๆท่ามกลางอากาศตากแดดแบบนี้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ้าว ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะครับเราไปดูสภาพโดยรวมตอนเที่ยงๆแบบนี้นะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะเที่ยงยังสวยงามขนาดนี้และตอนเย็นๆตอนเช้าๆแดดอ่อนๆเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับนั่งดูนกนะที่นี่มีนกด้วยแล้วก็มีคนหาปลานะครับ บรรยากาศแบบนี้โอ้สบายๆนะยิ่งถ้าเกิดว่ามีฝนตกรินๆขึ้นมานะเรานั่งแบบนี้นะครับดูบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดมาก ไปฮะไปดูบรรยากาศกัน โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเราก่อนนะฮะว่า วันนี้เรามีอะไรนะฮะที่จะมากินนะมาทำตำส้มตำนะเรียกได้ว่าเป็นเมนู เขาเรียกว่าล้างตู้เย็นก็ว่าได้นะฮะก็มีอะไรในตู้เย็นที่เหลือๆนะครับ ก็จัดมาทำเมนูเลยนะฮะอันนี้ก็เป็น ขนมจีนอยู่ในตู้เย็นนะแฟนผมซื้อไว้แล้วไม่กินสักทีนะผมจัดการเลยนะครับนี่ ของในตู้เย็นทั้งหมดผักเผือกอะไรนี่ก็เอามาในตู้เย็นนะฮะก็มาจัดแจงครกกับสากนะครับประจำร่างกายประจำตัวประจำแคมป์ของเรานะฮะแล้วก็มีกระติกข้าวเหนียวนะนี่โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการตำส้มตำกับบรรยากาศการแคมปิ้งของเรานะฮะนี่ตอนนั้นจะมีคนหาปลาอยู่ใกล้ๆตรงนู้นนะฮะโอเคนะครับทุกคนนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ <laughs> นี่ครกของเรานะครับ พริกนี่ ผมจะใส่หมดเลยนะฮะกี่เม็ดโอ้โหยังไม่ได้กินนี่ก็กระจายแล้วนะฮะ พูดผิดพูดถูกเอานับเม็ดกันเลยนะฮะ2 4 6 8 10 13 15 16 17 18 19โอเคฮะทั้งหมดมี19เม็ดตามโขกกันเลยเดี๋ยว ชูรสก่อน ผงนัวนะฮะนี่ ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะไม่เยอะนะครับ ดื่มเอากระเทียมเราหายนะฮะมันก็ไม่เป็นไรไม่มีกระเทียมก็ ตำดิบๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคฮะเริ่มต้น โอ้โห พริกนี่ก็ครึ่งครกแล้วนะทุกคนนะจี๊ดจ๊าด แน่นอนนะ โต๊ะของเรานี่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะแข็งแรงฮะสุดยอดมากเลยนะครับ โต๊ะของโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะฮะนี่ให้มานะครับ1ตัวนะความจริงเขาทำขายนะครับมาพิสูจน์ความแข็งแรงของโต๊ะนะ 1,500 บาทนะครับนี่ โต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะเขาทำขายนะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยนะฮะ ทำเองนะ เขาไม่ได้ให้ลูกน้องทำนะฮะเขาทำเองเลยนะฮะว่างจัดนะ <laughs> นี่ แข็งแรงฮะ เดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตาเนี่ยขี้เกียจกระโดดลงน้ำ โอเค เสือตำพอบุบๆพอนะฮะโอ้โหนี่หล่นมาเม็ดนึงนะเสียดายนะฮะนี่ <laughs> เดี๋ยวไม่สะใจ โอเคนะฮะเราก็จะได้ พริก แบบนี้นะฮะ นี่ฮะเอาแค่นี้พอจัดการนะครับวัตถุดิบของเรา ลมเย็นอากาศดีฮะเงียบๆดีมากเลยที่นี่ใครสนใจที่จะมาตั้งแคมป์ก็มาได้เลยนะฮะปลอดภัยแน่นอนนะฮะผมมานอนที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะผมมานอนที่นี่บ่อยนะนี่ก็เป็นมะเขือนะครับเดี๋ยวจะ เอาข้างล่างดีกว่าจะได้ แบบว่า ถนัดถนีหน่อยนะ แล้วก็จะหั่นจะซอยนะฮะมะเขือผมชอบแบบเป็น ชิ้นๆแบบหนาๆหน่อยนะ นี่เวลากินมันก็จะได้ รสชาติของ มะเขือนะฮะ ความจริงอยากได้มะเขือขื่นนะแต่ว่ามันไม่มี นี่ เขือขื่นนี่จะอร่อยนะ มะนาวลงไปเลยนะฮะ ปลาร้าฮะ เขย่าซะหน่อยนะปลาร้านี่ต้องเขย่าซะหน่อย ว้ายหอมหอมหอม นี่ นัวๆนะหน่อยนัวๆนะหน่อยนะ น้ำลายไหลเลย น้ำตาล ชิบหายเลย น้ำตาลน้ำตาล มีน้ำตาลปี๊บก็ จะใส่น้ำตาลปี๊บนี่แหละ น้ำตาลช่วยตัดเผ็ดหน่อยนะแล้วก็ น้ำปลานะฮะนิดหน่อยนะ พอได้กลิ่นหอมนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะมา ซัวนะฮะ แถวบ้านนั้นเขาเรียกซัว ครกก็เล็กเหลือเกินนะฮะ <laughs> สากทิ่มเข้าไปกับไอ้ ทัพพีนี่ก็ เต็มแล้ว ดูทุกคนดู เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ ว้าว น่ากินมากครับผม เดี๋ยวชิมดูก่อนนะฮะ ชิมก่อนชิมก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวมาเผ็ดมา ขอเค็มอีกนิดนึง ขอเค็มกระซวกไตนิดนึงนะ <laughs> บรรยากาศดีมาก นี่พระเอกของเราเลยฮะนี่ นิดหน่อยนิดหน่อย พอ มะละกอเสร็จแล้วก็นี่ ผักใส่ลงไปเลย ผักเสร็จแล้วก็นี่หน่อยนี่หน่อย ถั่วนะ สักหน่อยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยใส่ขนมจีนทีหลัง แค่เห็นก็น้ำลายแตก นี่ทุกคนดูน่ากินไหมน่ากินไหม ดูสีสันดูสีสันขนมจีนฮะมาเลย ยังไม่เสียนะ นี่ใส่หมดเลยนะฮะ นี่เรายังไม่ได้ใส่หมูยอเลยทุกคน ลืม หมูยอลืมหมูยอ หมูยอซะหน่อย จัดหนักจัดเต็มนะฮะหมูยอนี่ นี่ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ขอหนักๆไว้ก่อน <laughs> เต็มครกเลย <laughs> แค่เห็นก็ น้ำลายแตกแล้วทุกคนนี่นะ กินกับผัก แก้มนะครับนี่ฮะ ข้าวเหนียวนะทุกคนนะมาทุกคนนะ ตอนนี้ก็นี่ฮะให้ดูบรรยากาศให้ดู วิวนะฮะ นี่ฮะก็จะมีคนหาปลาอยู่นะครับ ไม่เหงาฮะไม่เหงาครับมีเพื่อนครับผมนี่ โอเคเดี๋ยว ก่อนที่เราจะ ลงมือรับประทานนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะฮะ ในเวลา ที่จะมาเรงเพลงแล้วนะฮะนี่ฮะ ก็จะมีส้มตำนะฮะส้มตำก็ไม่รู้ว่าส้มตำอะไรนะก็มั่วๆไปนะครับแล้วก็มีไข่ นี่ต้มไว้ตั้งแต่วันไหนไม่รู้นะมันอยู่ในตู้เย็นนะเหลืออยู่3ลูกนะฮะก็เอามาจัดการนี่ก็จะมีข้าวเหนียว วันนี้เราก็จะมากินส้มตำนะฮะที่ตำเองนะท่ามกลางด้านหลังก็คือบรรยากาศวิวของเขื่อน ถ้ำแค่นะฮะก็จะมีผักนี่ ผักสุดยอดนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าทุกคนนะ นี่ครับ ใช้เสร็จทิ้งเลยไม่ต้องล้างนะฮะมาครับ นี่ น้ำปลาร้าก่อน สุดยอด นัวๆกันไปนะฮะ ข้าวเหนียวทุกคน <laughs> ข้าวเหนียวไม่ได้อุ่นขนมหวาน ขนมจีนยังเหลืออีก นี่ ใส่ไม่หมด เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอค่อยเติม สุดยอด ขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึง เนี่ย กระแทกไตซะหน่อย <laughs> นิดเดียวพอ แซ่บ คำแรกก็แซ่บแล้วนะ กับบรรยากาศ การแคมปิ้ง <laughs> ข้าวไม่ต้องมั้ง เก็บเลย เนี่ยกับช่วงเวลา แบบ เที่ยงๆนะกับอาหารตอนเที่ยงมายั่วทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้นะ ส้มตำเผ็ดๆ <laughs> กินกันกลางแดดไปเลย ถั่วนี่กรอบดีแล้วก็หวาน อย่างอื่นก็คือความสดมันไม่ก็ไม่มีแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่า ทุกอย่างนี่ ก็คือเมนูล้างตู้เย็น <laughs> เปรี้ยวเค็มเผ็ด สามรส สุดยอดมาก เผ็ดทรวงเลย <laughs> เผ็ดทรวงเลยครับพี่น้อง ดีนะครับ ที่ยังพอมีลม <laughs> ทำให้ มันไม่อบอ้าวนะ กับการกิน ส้มตำแบบเผ็ดๆแบบนี้นะ ถ้าอบอ้าวนี่สุดยอด มองตรงเวลา มองเวลาจะกินเนี่ยเผ็ด แต่ว่ามองออกไปแบบมองวิวมองอะไรนี่หายเผ็ดเลย <laughs> หลังจากที่ต่อสู้ <laughs> สักพักหนึ่ง ก็เหมือนจะไม่ไหวแน่นไปหมดแล้วตอนนี้ก็ นี่ฮะ เหลืออยู่นะทุกคนนะ โอ้โหสุดยอด อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอด ทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยทุกคน โอ้โหสุดยอดมากเลย เฮ้ย โอเค น่าจะกินได้แค่นี้ <laughs> ไข่ก็ยังเหลือนะ ส้มตำเหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> เกือบครึ่งนะทุกคนนะ กินคนเดียว ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะนะ ตำแบบเต็มโคกเลยทุกคนก็เห็นเนาะ กินเผ็ด พริกก็ประมาณสัก10กว่าเม็ดนะจำไม่ได้แล้ว นับอยู่เมื่อกี้ แสบปาก แสบคอหมดแล้วตอนนี้ ดีนะไปเอาน้ำโค้กมาด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวนั่ง ปั่นกาแฟกินกันสักพักหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศ สวยๆแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวจะ ปั่น บดกาแฟกินสักหน่อยนะ ตอนนี้เอาออนิ่งออกแล้ว ทุกคนจะไม่เห็นออนิ่งแล้วนะ เมื่อกี้ เจอลมเข้าไป ดีนะ มันยังแบบประนีประนอมนะฮะ ก็ ขึ้นไม่สูงนะ <laughs> พับขึ้นไปเมื่อกี้นี่ก็เลยเก็บตัดสินใจเก็บเลยดีกว่านะฮะ ดีแบบไม่มาแบบบึ้มเดียวนะ รับรองเอ้ยเป็นว่าวเลย นี่มันมาแบบเตือนๆนะ เก็บเพอเก็บเพออะไรเงี้ย กินข้าวเสร็จก็ต้องกินกาแฟ <laughs> คอกาแฟเขารู้ดีนะฮะ ปั่นกาแฟอีกแล้ว กาแฟรอบเที่ยงนี่จะต้องแบบ เข้มๆหน่อยนะ ให้มันเข้ากับ บรรยากาศ ของเราวันนี้ ตอนแรกก็นั่งเย็นๆอยู่พอดี <laughs> ไปเก็บออนิ่งเมื่อกี้ร้อนเลย <laughs> ตรงนี้ตื่นเต้นจัดนะทุกคนนะ ความจริงเนี่ย <coughs> ไม่กางออนนิ่งก็นั่งได้เนาะ ร่มมันก็พออยู่นะ ไม่รู้จะกางทำไม <laughs> เดี๋ยวร้อนเลย โอเค ต้มน้ำกันครับต่อไป ตอนนี้ผมก็ได้กินกาแฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะ3 โมงบ่าย3 โมงนะ3 โมงกว่าๆนะฮะ โหอากาศดีมากแล้วก็เงียบสุดยอดจริงๆนะที่นี่ ธรรมชาติจริงๆนะครับ <sighs> มันน่านะ มันน่าจะมาแคมปิ้ง นอนกางเต็นท์สักคืน ดูดาวในช่วงของหน้าหนาวนี้ ผมก็จะเคลียร์ของแล้วก็เก็บจบภารกิจพาทุกคนนะครับ มากินส้มตำฝีมือของผม แล้วก็บรรยากาศสถานที่แคมป์อีกสถานที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศจะสวยแบบนี้นะ โอเค เคลียร์แล้วครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบายครับผม